อาชีพช่างมันเป็นอาชีพปากต่อปากทำดีก็ปากต่อปากทำไม่ดีก็ปากต่อปาก เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆนะครับ อาชีพช่างถึงแม้ว่ามันจะดูเลอะเทอะ แต่ว่ามันก็เป็นอาชีพที่สุจริต หาเลี้ยงครอบครัวได้ น้องๆที่ไม่ได้เรียนหนังสือก็อย่ามัวไปกินเหล้าเมายาให้เสียเวลานะครับ มาฝึกงานช่างซะ อนาคตยังไงเราก็ต้องมีครอบครัว ผมว่าทุกคนมีความเป็นช่างอยู่ในตัวอยู่แล้วแหละ อยู่ที่เราจะเอาออกมาใช้เมื่อไหร่ แต่ว่าได้ใช้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย เพราะว่าทุกคนต้องมีบ้านมีรถต้องใส่เสื้อผ้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นฝึกไว้ดีกว่า เล็กๆน้อยๆเราก็ทำเองไม่ต้องไปจ้างใครประหยัดด้วย
เนื้อเกินเธอต้องการบุญพี่ไม่มีพี่ทำไว้ ไม่พอ เพราะรูปพี่ไม่หล่อ ขอให้เธอสงสาร สู้ทำดี รักเต็มที่อยู่นานกลับเห็นเป็นทางผ่านรักเป็นชานอ้อยไป พี่สิรักจริง ไม่คิดทิ้งทอดเธอรักด้วยใจล้น เธอจะรู้บ้างไหม เฝ้าชื่นพิรม รักชื่นชมด้วยใจต้องมาเป็นไป รักได้เพียงครึ่งทาง บุญพี่ไม่พอพี่ต้องขอ ตัดใจ ไว้พบกันชาติใหม่ จะไม่ไปขัดขวาง